เคยเป็นกันบ้างไหมครับ พี่ๆน้องๆทุกท่าน เรานั้นก็อยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพื่ออยากจะมีความฝันก็คืออยากจะพูดภาษาอังกฤษกันได้ดี และอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตกับหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอบ หรือการไปทำงานและทำธุรกิจ แล้วเราก็ทราบนะครับว่าหนึ่งเหตุผลที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในการเรียนการสอบการทำงาน หรือการทำธุรกิจก็คือต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี และก็ต้องมีความรู้ทักษะภาษาอังกฤษได้เยอะนั่นเองครับ แต่ปัญหาคือ
Okay.
พอจะต้องมานั่งอ่านนะครับตำราที่มันแบบโอ้โห หนาแบบนี้นะฮะจากพวกครูสอนภาษาอังกฤษที่เขาก็มาอวดอ้างว่าเขาก็แบบสอนกันมานานแล้วก็สอนกันดี แล้วก็ไปดูคลิปออนไลน์ แล้วก็ไป take course ตามโรงเรียน แล้วก็เรียนกันได้แค่ สาม ครั้ง แล้วก็อีก เจ็ด ครั้งก็ไม่ไปแล้ว เพราะว่าเริ่มจะหมดพลังหมดไฟเนี่ยนะครับแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางทำทุกเทคนิคที่เขามี เรามีลูกหลานแล้วก็พยายามส่งลูกหลานไปเรียนกับครูดัง ๆ กันเยอะแยะ แต่ทำไมเหตุไฉนถึงทำให้พี่น้องชาวไทยจำนวนมากไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่กลับกันเคยเจอไหมครับที่จะมีพี่น้องหลาย ๆ ท่านไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุที่เป็นคนไทยหน้าตาไทยๆเนี่ยนะครับแต่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากๆ พอเราเจอเจอคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ยนะครับหลายคนก็มักจะมี mindset เขาเรียกว่าเหมือนกับปิ้งขึ้นมาในหัวนะครับว่าสงสัยจะต้องมีผัวฝรั่งหรือมีเมียฝรั่ง หรืออาจจะต้องไปเรียนโรงเรียนนานาชาติ อี พี bilingual หรืออาจจะเคยไปอยู่เมืองนอก หรืออาจจะเป็นนักเรียนดีที่สอบได้เกรด สี่จุดศูนย์ หรืออาจจะโอ้ยเนี่ยนะครับหลายอย่างหลายเหตุผลเนี่ยนะครับที่ก็มาทำให้คนคนหนึ่งคิดได้นะครับว่าทำไมชาวไทยคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ถึงได้พูดภาษาอังกฤษกันได้ดี แต่สุดท้ายแล้วนะครับคำตอบที่ผมได้ยินเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นมีผัวเมียฝรั่งหรือไปเรียนนานาชาติเรียน อี พี bilingual คือผัวเมียก็เป็นชาวไทยบางคนไม่มีแฟนนะฮะไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกอยู่นอกเมืองต่างจังหวัดเนี่ยนะครับระดับที่สามเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียนดีหรือเรียนเก่งเกรด สี่จุดศูนย์ เรียนโรงเรียนวัดเกรดเฉลี่ย สองจุดห้า แล้วก็เกิดโตเมืองไทย แต่ทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษได้เยอะ และผมบอกเลยนะครับว่านี่คือคำตอบที่ผมฟังมาน่าจะเกินพันครั้งแล้วนะครับใน ยี่สิบ กว่าปีที่ผมสอนภาษาอังกฤษ นั่นก็คือทุกคนก็จะตอบมาประมาณแบบนี้นะครับว่าทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษกันเก่งขนาดนี้ล่ะทำไมถึงได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนี้ล่ะคะไปทำอะไรมาล่ะเนี่ยฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่หนูก็พยายามจะดูหนังฟังเพลง ฝึกจากสื่อภาษาอังกฤษที่ชอบ ดูจาก Netflix หรือใน YouTube อีกหนึ่งอย่างก็คือพยายามติดตามครูสอนภาษาอังกฤษในโซเชียลมีเดียเพราะประเทศไทยก็มีครูสอนภาษาอังกฤษดีๆในโซเชียลมีเดียเยอะมากๆ เช่นอาจารย์คริสเป็นต้น แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็คือถ้ามีโอกาสก็ไป take course ภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์แบบราคาถูกกับอาจารย์คริสเป็นต้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเจอเจอฝรั่งก็ไม่ต้องไปกลัวผิดก็พยายามพูดกับฝรั่งเยอะๆ พยายามพูดไปเดี๋ยวเขาก็เข้าใจ ก็ไม่รู้นะพี่หนูก็ทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆ
Okay.
แล้วอยู่ดีๆ มันก็พูดได้เอง อยู่ดีๆ มันก็พูดได้เอง แล้วทำไมกูทำมาตั้งนานแล้วทำไมกูพูดไม่ได้วะนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมเจอเจอนะครับว่าพี่น้องชาวไทยที่ไม่ได้ไปเมืองนอก ไม่ได้ไปอเมริกาอยู่ลำลูกกา ไม่ได้ไปนครนิวยอร์กอยู่นครนายกเป็นต้นเนี่ยนะครับไม่ได้เรียนโรงเรียนนานาชาติ เรียนโรงเรียนวัดเนี่ยนะครับไม่ได้เรียนดีเกรด สี่ แต่ก็ได้แค่เกรดเฉลี่ย สองจุดห้า เป็นต้นเนี่ยนะครับทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษกันได้เยอะ ก็เป็นเพราะสิ่งที่เขาพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยครับแล้วผมบอกเลยครับว่าเกินพันคนแล้วนะครับที่ผมเจอเจอที่เป็นชาวไทยที่แบบผมประทับใจมากว่า hey your English is very good what did you do ใช่ไหมครับนี่แหละครับก็คือเขาก็จะบอกนะครับว่าดูสื่อดูหนังฟังเพลงติดตามครูสอนภาษาอังกฤษในออนไลน์มีโอกาสก็ไปเรียนภาษาอังกฤษไป take course กันบ้าง แล้วก็แน่นอนเนี่ยนะครับก็คือถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับฝรั่งก็ไปพูดคุยกับฝรั่งเยอะๆไม่ต้องกลัวผิดเดี๋ยวเราก็ไปแก้ไขไปเรียนรู้หน้างานทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็พูดได้เอง แต่เชื่อไหมครับว่าเกือบทุกคนที่ผมเจอเจอที่เก่งภาษาอังกฤษจากเมืองไทย
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กมัธยม เด็กมหาวิทยาลัยผู้ใหญ่ทำงานจนผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหารของบริษัทเป็นต้นเนี่ยนะครับ เกือบทุกคนบอกผมนะฮะว่าการละครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา มันมีอยู่ช่วงเวลาอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่เขานั้นไปเกิดการ spark ภาษาอังกฤษชุดใหญ่ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบ ตอนแรกก็กลัว ตอนแรกก็เกลียดภาษาอังกฤษพอสมควรคิดว่ามันยากและเยอะหนักและน่าเบื่อ เพราะแน่นอนครับโรงเรียนไทยก็สอนแบบนะแบบไวยากรณ์แล้วก็เน้นวิชาการแล้วก็ทฤษฎีกันเยอะ แต่ทุกคนเนี่ยนะครับล้วนแต่พูดกันเป็นเสียงเดียวนะครับว่ามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่ง moment หนึ่งช่วงเวลาหนึ่งหรือคนคนหนึ่งหรือเหตุการณ์หนึ่งหรือคอร์สคอร์สหนึ่งหรือสื่อใดสื่อหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับเกิด spark อันใหญ่หลวงใน mindset ของเขา ซึ่งผมพูดเสมอว่า mindset คือ head heart and hands คือใน head ก็คือเกิด spark ของการอยากจะได้ข้อมูลคือ information knowledge ใหม่ๆ เกิดความคิดนะฮะ imagination จินตนาการใหม่ๆ เกิด emotion อารมณ์ใหม่ๆ เกิด relation ก็คือความสัมพันธ์กับภาษาอังกฤษกับสื่อกับคนสอนกับคนพูดภาษาอังกฤษกันดีๆ อีกมากมาย แล้วก็ hands ก็คือเกิด action ใหม่ๆ ก็คือการฝึกหรือการเรียนแบบถูกวิธีแล้วก็ถูกธรรมชาติ <laughs> แทบจะไม่ค่อยมีใครบอกว่าเก่งภาษาอังกฤษจากโรงเรียนนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเขาบอกว่าเก่งภาษาอังกฤษจากโรงเรียน เขาก็จะบอกครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งคือมีครู แล้วก็มีกิจกรรม มีคลาสสนุกๆ ที่ทำให้เขานั้นพลิกนะฮะความคิดของภาษาอังกฤษของเขาจนเปลี่ยน action เปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็สุดท้ายก็มาเปลี่ยน communication ก็คือเปลี่ยนการสื่อสารภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นนั่นเองครับ
Okay.
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ หรือในอนาคตอันใกล้เดี๋ยวจะมีของผู้ใหญ่กันด้วยเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ายังมืดแปดด้านยังติดขัดยังรู้สึกเจอทางตันกับภาษาอังกฤษ ผมบอกเลยครับว่าสิ่งแรกที่คุณต้องการคือการ spark ชุดใหญ่นั่นนะครับที่มันจะ มาใส่ความรู้ที่ถูกต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก เปลี่ยนความสัมพันธ์ เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนการกระทำและก็เปลี่ยนการพูดการสื่อสารการฟังการเรียนคุณให้ดีและให้ถูกวิธีกันสักทีนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าในปี สอง องพันยี่สิบสี่ นี้ที่จริงผมก็จัดมานานแล้วนะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เราเนี่ยนะครับจะตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่ออยากจะมาช่วยให้เกิดเป็น spark ให้กับภาษาอังกฤษของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ Chris English Bilingual Boot Camp ซึ่ง Boot Camp ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นแคมป์ที่มีระยะเวลา สอง วัน หนึ่ง คืน เราเรียนกันตั้งแต่เช้าวันเสาร์แล้วก็ไปถึงดึกของวันเสาร์เลยนะครับ สามสี่ ทุ่ม แล้วก็มาต่อกันถึงเย็นวันอาทิตย์ ใน สอง วัน หนึ่ง คืนนี้นะครับ ลูกหลานของท่านจะมาเจอเจอกับผมและครูและโค้ชสอนภาษาอังกฤษของผมที่เป็น native bilingual speakers เป็นเจ้าของภาษาทั้งไทยและอังกฤษ เพราะสิ่งที่เราต้องการคืออยากให้เด็กไทยทุกคนเป็นมนุษย์ bilingual และ bicultural คือ สอง ภาษาและ สอง วัฒนธรรมอย่างแท้จริง เพราะนึกออกไหมฮะ บางคนก็จะเก่งภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรง บางคนก็เก่งภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยไม่แข็งแรง บางคนก็ภาษาไทยก็เก่งสุดๆ แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ส่วนบางคนเนี่ยนะครับก็คือภาษาอังกฤษก็ไม่สุด ภาษาไทยก็ยังหลุดหลุดอีกเยอะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องการจะมาฝึกนะฮะให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ เพราะผมเองก็เป็นลูกครึ่ง แล้วก็โชคดีว่าคุณพ่อเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ คุณแม่เป็นครูสอนภาษาไทย ตั้งแต่ผมเด็กๆ เขาก็โหลด mindset ให้ผมเนี่ยนะครับว่าผมจะต้องเป็นเด็ก สองร้อยเปอร์เซ็นต์คือ speak English act English speak Thai act Thai และผมบอกเลยครับว่าพอผมเป็นมนุษย์ bilingual คือ สอง ภาษาอย่างเต็มเปี่ยม และเป็น bicultural ก็คือเป็นคนสองวัฒนธรรมอย่างเต็มเปี่ยมเนี่ยนะครับ มันทำให้ผมนั้นมีโอกาส และก็มีทั้งความสุขความสำเร็จ แล้วก็มีสิ่งดีๆในชีวิตของผม ในโลกของคนไทยที่พูดภาษาไทย และในโลกของนานาชาติที่พูดภาษาอังกฤษกันเยอะมหาศาลเลยทีเดียวครับดังนั้นอยากจะบอกนะครับว่าเรากำลังจะจัดนะครับ Chris English Bilingual Boot Camp เนี่ยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยนะครับที่โรงแรม Ibis นี่นะครับติดแม่น้ำเนี่ยนะครับสองวันหนึ่งคืนต้องมาค้างคืนกับพวกเรากันด้วยเนี่ยนะครับ เรารับจำนวนจำกัดเท่านั้น และอยากจะบอกเลยนะครับว่ามีคนถามเยอะว่าแล้วน้องๆ หรือลูกหลานของดิฉัน หรือของผมเนี่ยต้องภาษาอังกฤษดีไหมอังกฤษก็ต้องระดับประมาณ beginner ถึง intermediate ถ้าเป็นแบบ beginner คืออาจไม่ได้เลยอาจจะอาจจะยากไปสำหรับเขานิดหนึ่ง แล้วถ้าเป็นพวก advanced ล่ะคะเรียนนานาชาติหรือว่าเรียน bilingual อี พี ก็ถ้าเป็นพวก advanced คือพูดเก่งก็ไม่รู้จะมาทำไม คือเราเน้นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษกันมาก แต่อยากจะบอกนะครับว่าอังกฤษเนี่ยนะครับก็ดี แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออยากให้เด็กทุกคนนั้นมาด้วยอารมณ์ที่ดี อัธยาศัยในการสื่อสารที่ดี แล้วก็แน่นอนครับมีอุปนิสัยที่ดีนะครับที่อยากจะเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ ซึ่งแน่นอนนะครับก็คือเรารับกันตั้งแต่อายุ
Okay.
สิบสาม ถึง สิบแปด แต่ก็อยากจะบอกว่าอายุเป็นแค่ตัวเลข ถ้าต่ำกว่า สิบสาม แต่ไม่ใช่อารมณ์ แปด ขวบเนี่ยนะครับ ถ้าน้องเนี่ยนะครับมีความสนุกและอยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับหรือเกิน สิบแปด ก็ สิบเก้า ยี่สิบ ไม่ใช่ ยี่สิบแปด มานะฮะก็ถ้าสนใจก็สามารถเข้าร่วมในแคมป์ของเราได้นั่นเองนะครับในแคมป์ครั้งนี้เราจะสอนกันแบบ
Nope.
ไอ บี อี Interactive Bilingual Edutainment Interactive มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับครู ครูคริสอยู่ทั้งวันทั้งคืนกับนักเรียนทุกคนแน่ๆนะฮะเราจะมีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างครูกับนักเรียน ครูกับโค้ชของผมเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นครูที่เก่งๆ แล้วก็อยู่กับผมมานาน สิบ ปี แล้วก็จะมีการ interact ระหว่าง น้องๆกันเอง เพราะจะต้องมีกิจกรรมมี walk rally มีเกม มีสื่อ มีโอ้ยเนี่ยนะครับ มีหลายอย่างที่เราจะต้องมาฝึกภาษาอังกฤษกันเนี่ยนะครับ อย่างสนุกสนานเพื่อส่งเสริมให้เกิดความมั่นใจ แล้วก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับสื่อ แล้วก็แน่นอนครับเกมกิจกรรมที่เราจัดกันให้นะครับ ตั้งแต่เช้าวันเสาร์ถึงคืนวันเสาร์ดึกๆ จนถึงเย็นวันอาทิตย์อีกวันหนึ่ง รับรองเลยนะครับว่านักเรียนหลายคนนั้นจะต้องได้รับ
Okay.
สี่ อี จากพวกผมอย่างแน่นอนก็คือ E ที่ หนึ่ง คือ education ความรู้การศึกษาที่ถูกต้องของภาษาอังกฤษที่ตัวเองจะต้องทราบ ไม่ว่าจะเป็น knowledge ความรู้และ skills คือทักษะ สอง ก็คืออะไรครับ entertainment ก็คือความสนุกความบันเทิง แน่นอนครับ ถ้าทุกคนนั้นมาด้วยใจที่เปิด แล้วก็มีอารมณ์ที่ดีอัธยาศัยดี กิจกรรมสนุกสนานแน่นอน E ที่ สาม คือ encouragement ก็คือการสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นความกล้าให้ออกมาพูดภาษาอังกฤษให้อยากจะกลับบ้าน และอยากจะไปฝึกอยากจะไปเรียน เพื่ออยากจะไปพัฒนาการสื่อสารอย่างเต็มที่กันสักที แล้วก็แน่นอนครับ E ที่ สี่ ก็คือ empathy ก็คือเรานะครับจะให้การเข้าอกเข้าใจกับน้องๆ ทุกคนที่มาร่วมเรียนกับเราใน สอง วัน หนึ่ง คืน และสิ่งที่น้องๆจะได้กันต่อไปนะครับก็คือจะได้booklet ภาษาอังกฤษจากกิจกรรมทั้งหมดที่ทำซึ่งเอาไปฝึกต่อเอาไปอ่านต่อไปดูต่อได้ แล้วก็จะได้ลิงก์ของคลิปของอาจารย์คริสที่อยู่ในทุกๆแหล่งนะครับ เอามารวมกันนะครับแล้วก็เอาไปนั่งดูกันเป็นอีกหลายร้อยคลิปเลยทีเดียวครับ โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วคุ้มค่ามหาศาล อย่าลืมนะครับ พฤษภาคมนี้โรงแรม Ibis Riverside ติดแม่น้ำเจ้าพระยา รับรองครับว่าลูกหลานของท่าน จะต้องเกิด spark อันนั้นที่หลายคนนั้นเคยเจอเคยมีที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนที่เกลียดและกลัวภาษาอังกฤษ ให้กลายเป็นคนที่กล้าและกลับมารักภาษาอังกฤษอีกที ใครสนใจก็ติดต่อมาหาพวกเราได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เรารับจำนวนจำกัดเท่านั้น เพราะว่าต้องการให้ทุกคนมาอยู่กันอย่างอบอุ่นสนุกสนาน และเข้มข้นกับผมอาจารย์คริสและทีมงานของเรานั่นเองครับ